ก็ต้องสวัสดีทุกคนท่านด้วยนะฮะวันนี้กลับมาเจอผมอีกครั้งกับเกม Roblox นั่นเองกับ map อะไรไม่รู้แต่ที่รู้คือเป็นการพัฒนาร่างของน้องหมานั่นเองนะฮะหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างผมเห็นหน้าปกมันน่าสนใจดีก็เลยแบบ ฮ่าฉันต้องมาเล่นนั่นแหละมา แล้วตัวละครผมค่อนข้างจะแบบมีกล้ามอะโอ้โหตัวข้างหนาเลยอะเพิ่งแบบ bodybuilder เอ้ย bodybuilding หรือสักอย่างหนึงจำไม่ได้ชื่อ เอ๊ะ คืออะไร ฮะ เดี๋ยว อันนี้คือให้ผมทำอะไรเนาะ เอ๊ะ ให้ทำอะไร เฮ้ย เฮ้ยมั่วแล้วตอนนี้ เราต้องมีหมาก่อนใช่อ๋อนี่ไง นี่ equip brace นี่ โฮ้ย <laughs> นี่ก็คือชีวิตจริงถ้าอยากให้แบบหมาแบบแข็งแกร่งขึ้นหรือว่าอะไรก็คือแบบ ใช้วิธีนี้เอา เฮ้ยมีเครื่องอื่นไหมวะนี่ขอลองเราดูเครื่องนี้ เฮ้ย เฮ้ยเท่อะ เฮ้ยเกมนี้ทำมาดี เดี๋ยวลูกๆมาเครื่องนี้ลูก เอ๊ะนี่ฝึกการแบบแข็งแกร่งเอาสักอย่าง20ไหม เออเดี๋ยวเอานี้20ก่อนแล้วค่อยไปเพิ่มอันนี้อีกสี่ เฮ้ยไปเรากระโดดด้วยเราเป็นเจ้าของหมาฮึบ ไปเราจะไม่น้อยหน้านี่ ฮึบนี่ เฮ้ยมา30เลย <laughs> เฮ้ยอ่ะ40เลยก็ได้ เอา โอเคช่างมัน ฮึบ18 20โอเคเรียบร้อยฮึบต่อไป คำถามที่อยากรู้เลยคือทำอะไรต่อ มีติด ability ได้โอเคมีติด ability เอ้ยตรงนี้คืออะไรโซน PVP อ่ะ อ๋อไม่เลยเป็นโซนที่แข็งแกร่งขึ้นปะ โอ้ยอุปกรณ์โอเค PVP จริงด้วยอ่ะไปละ <laughs> โอเคมันคือโซน PVP นั่นเองนะฮะซึ่ง น้องหมาเรายังไม่ไหวอ่ะทั้งสองตัวเลยอ่ะ ชื่อ ไม่เป็นไรฝึกไปลูก ไปเราต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้ ฉันเชื่อใจในตัวพวกเธอ มา ฝึกให้แบบกล้ามเนื้อใหญ่ขึ้นจังหวะนี้ โอ้ยจ่อ เราไม่มีปุ่มให้เราไปเล่นด้วย แบบออกกำลังกายด้วยอะไรเงี้ย เฮ้ยได้มา100อันนี้เท่าไหร่อุปกรณ์200อ่ะแล้วเงินหายังไงอ่ะ เดี๋ยวลูกเอาสัก100ก่อนให้แบบหุ่นแบบฟิตๆหน่อยแบบกล้ามปู <laughs> กล้ามปูแบบซุปเปอร์กล้ามปูอะไรเงี้ย ชึบนี่ได้ <laughs> หน้าปกคลิปละเออช่วงนี้ขี้เกียจทำปกด้วยอะเอาหน้าปกแบบนี้ไปนะทุกคนเออคลิปนี้กี่นาทีดีอะ ไม่ต้องเยอะหรอกเนาะ <laughs> ไม่รู้จะเอาเยอะทำไมอะนะมามา มีโซนที่ AFK ด้วย ชึบอ๋อตัวนี้คือเพิ่ม damage อ๋อโอเคฉัน get ละ คือพวกนี้บวกหนึ่งตรงนู้นบวกสองงั้นเราก็ต้องเข้ามาโซนนี้ดิ เข้ามาโซนนี้ลำบากหน่อยแต่ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าใช่ไหมใช่ ไม่เป็นไรเดี๋ยว damage เรามันก็สูงคิดได้ไงดีไอ้พวกนั้นเราจะสู้ไม่ได้หรอก <laughs> ไอ้พวกนั้นคือเรากลายเป็นไก่ไปเลยอะ สู้ไม่ได้ เฮ้ยตรงนี้ผลลัพธ์ดีกว่าจริงๆด้วยบวกเร็วกว่า ถ้ามีใครมาแบบแทะเราอะนะแต่ถ้ามีใครมาแทะก็เรียบร้อย มันเป็นเกมแนวฟาร์มอะถ้าเป็นเกมแนวฟาร์มนี่ต้องเติมเกมแต่ผมไม่มีตังค์ <laughs> ผมไม่มีตังค์เพราะงั้น ดูดิ ไม่เอาอะขี้เกียจเติม เฮ้ย body builder body building ต้องการการโจมตีถึง 1,000 งั้นเหรอ งั้นก็ต้องจบไปแล้วนะสำหรับเกม Roblox กับ map <laughs> ไม่ใช่ อะไรก็จะรีบร้อนไปนี่อ่ะเอาพลังโจมตีให้แบบเน้นๆไปก่อนเลยอ่ะเน้นๆอ่ะเน้นๆ คือตัวเกมมีอยู่แค่นี้เลยจริงๆอ่ะแล้วเราจะสุ่มอุปกรณ์ยังไงคือเราต้องคิวหมาตัวอื่นเหรอ หรือฉันต้องทำอะไร หรือ ฉันควรที่จะทำอย่างนี้ไงก็ต้องจบไปตอนสำหรับเกม Roblox กับ map พัฒนาร่างหมาที่มาไม่ถึง5 นาทีซ้ำเหมือนมาเพื่อคั่นเวลาวันเสาร์เฉยๆ <laughs> โอเคผมจะยอมรับผมไม่มีคลิปจะลงนั่นเองนะครับผมก็เลยมาอัดคลิปนี้ <laughs> สำหรับใครที่เข้าดูก็ต้องขอขอบคุณขอบใจขอพระไทย thank you นาทีนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ถ้าชอบก็แชร์ให้ด้วยนะฮะ เราใกล้ถึง 1,000 sub แล้วแต่ทำคลิปแบบนี้ไม่น่าจะมีใครกด sub นะ <laughs> โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเพราะงั้นก็บ๊ายบายครับผมมาคั่นเวลาผมไม่มีคลิปลงเฉยๆบ๊ายบายจ้าเจอกัน คลิปจบโคตรง่ายเลยอะ